ไปเฮือนไผ
ไปเรียนเก่าป่ะ
เฮือนไผ
ไปเรียนเก่าป่ะ
ไปเฮือนตู้เท่าไปยังเฮือนตู้เท่าไปละเมื่อวานนี่ ทุจ้ากัน
ป้า
ไปดี
ไปจะคือบอกว่าตู้เถ่ามา ว่า
แล้ววันห่อวิทวิทใส่บาทบ่แล้ววัน จังหวะเราสิมาจับกัน
โอ้คือบอกชวนตู้เถ่ามา มันน่าทีเชียว
วิทใส่บาทแล้วก็มาแล้วล่ะวะ
แม่อุ้ม
หึ หึ ผูกเข่าออกแล้วบ่ได้มาละมือเข่าออกบ่แล้วนี่
ชื่อเกียวอยู่โป้เด้อยันเบิดเด้อ
ชื่อเกี่ยวอยู่โป้บ่
แม่โบ้บ้า
มีสองมีสองรวมแล้วอยู่โป้กันเลย
บอกบ้าลูกชื่อเกี่ยว
โบ้
เกี่ยวอยู่โป้ว่าว้าวเหรอ
จะโบ้แล้ววะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววาดชื่อค่ะ
เบิ่งดีๆนะ
บ้าเราชู้
ชื่อเสียงโป้ ชื่อเสียงโป้
ใส่ข่าวงามนะบอกป้าลุงเนี่ย ใส่ข่าวงามนะอยู่ใช้
แม่ ไข่ไก่
เออ
แม่เอาไก่ไม่เหนียว
โมเมนต์กล้าลูกเข่า
ข้าว
เออเข่าออกหมากแล้ว
ไก่นี่
อืม เนี่ยเป็ดหน่อยลอยน้ำเห็นว่าเป็ดหน่อยลอยน้ำ เห็นว่ามันอาบน้ำอ่ะ เป็ดหน่อยอาบน้ำบ่อยค่ะ กับกับ
แม่แม่ช่วยแม่ถึงเธอ
เฮ้อ
แม่ไปอยู่ใต้ถึงเธอ
ไก่ขึ้นเทิงโอ้ยดีรอตัวไงหนึ่งเสือ เสือ เสือ
แม่กลายเป็นเทิงเลยดิ
เออเสือ เสือ ไหลลงเด้อขี่แค่เด้อ มีแต่เป็ดได้เอฟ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  เป็ดมีตู้มีสามรุ่นพี่น้องรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นน้อยจิ๋วเลยผู้ตัวนั้นนะ เอาว่าบาดเป็ดน้ำตู้หรือวะเอาวะ เอาว่ากับกาบาดนี่ ขอน้ำตู้ป่ะ
เอาว่ามาเลี้ยงบ่
ตู้ไปไปแล้ว
ฮะ
หนูเพื่อนแล้วรู้ว่า
บอกเอามือเฮือนนะบ้านไว้หน้าตู้นี่เด้อย่าเมื่อจัง
ไม่เลี้ยงเพื่อน
ป้าดมหนู
ฮะ
ป้าดมหนู
น้องภูมิหนูบ่
คมหนูนี่นะ
บอกอย่าไปมันเปื้อนนะมึงนี่ขี้ตมนะ
เอาปีกนะ
มืนนะฮะ
มันดิน
มืนนะเบิ่งมืนนะฮะ เอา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 หิวไปทุกที่เอา เอา
ว่า
ไปใช้บัดนี้
มาพี่
ฮะ
อ๋อตัวพยายามต้อนบ่หือ
ลูกสิไปใช้บัดนี้
ยามต้อนบ่หือ
ฮะ ลูกสิเฮ็ดหยัง มื้อนี้มาหน้าตู้จ้ามื้อนี้ นี่เป็ดน้อยตู้มีสามรุ่นตัวนี้สิอ้ายสิโป่งปีกแล้วนี่นะ สิบินได้แล้วนี่
ว้าว ไฟ ดู
มันย่านลูกได้นั่นน่ะ ลูกบุเกลือมันเนาะ ฮะระบาห้องมันมาเลยฮะ
เดี๋ยวมันหยามก่อน
ปิ๊บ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 ระบาสิเกลือได้นะห้องมันนะแม่ลูก
เดี๋ยวมันหยามเด้อ
ปิ๊บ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 เดี๋ยว
เจ้ามา
มาเกลือมันหยามก่อน
มันนี่มันหลุดออกมาแล้วว่านี่ไม่ตู้ค้างไว้อยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะว่าสำราบอยู่ไม่ตู้ค้างไว้โมเลยเอาในหันดูพุ่นน่ะน้ำละว่าเอาเห็นบ่ละว่าแล้วเกลือนะ
นี่ถามว่า
เอาใส่ถ้วยหันพุ่นหน่อยหนึ่งพอ
โอ้ อืม พอได้ซื้อไปได้ปัวหางกัน ที่มันจะไกลน้อยสิ
อืม
พอ
พอแล้วลูกละ
พอได้ไปยัง
เมียให้ตบมือใหม่เน่
มือไม้มือไม้ก่อนมือไม้ก่อน
มันเบิดนะฮะ
พอละพอละปลาลงสิปลาลงสิเอาปลาลงสิ ปลาลงบนถ้วยนี่นะ ปลาลงให้มันบนถ้วยนี่นะ บอกแล้วบ่ใช่
จับมาวันนี้อยากได้ตัวใดนะ
เอาเร็ว
โอ้เดี๋ยวแล้วสมบูไปเชื่องแม่นแล้วว่าเอ้ย
อย่าดอก มันหูอะไรมันทำยามเนี่ยไกลกัน
มันจังบอกไปลงกินข้าวดิ กุ๊กอ้าเลย ห้องนะแม่ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บสีห้องไก่เป็ดหน่อยนะ เพื่อไม่ใช่ออกอะว่าไงสิบลาบอยู่ ปิ๊บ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  ห้องไก่น้อยไอ้จ้ะ
เห็นบ่มีบ่ไก่น้อยเบาผู้ใดเบิ่งไก่น้อยเบานี่บ่มีตัวงามบ่นี่บ่
เนี่ยไก่น้อยว่าวงามแท้นี่นะ อู้ไก่น้อยว่าวงามแท้ไหนวะ
อืม ไก่ตีเด้นี่ ตีระบาเลยนี่
ไก่ตีว่าโจมอะ
โอ้ย
ไม่ให้จับเลย
ฮานอย
ห่าง ปล่อยมาเลยได้นะมันจะกินปล่อยมาแล้วนะ
จ้าจ้า
กลับกลับกลับ <laughs> ประตูสีปล่อยตัวนั้นออกมาเลยค่ะ
ปล่อยมาเลย
กุ๊กกา
ปล่อยของเล่นนะ โอ้
ว้า
โทษทีโทษทีโทษทีโอ้ไปยังไปยัง
<laughs>
มาถามนะ
ตื่นไก่
ว้า
ตื่นไก่ว้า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 ลูกว้าว้า
เอามาเลยแม่ไปเข้านะ
ฮะ เฮ้อเฮ้อลูกเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไก่ใหญ่
เป็นไร
แม่แม่แม่
มีเน่า มีเน่าเป็ดเน่าไก่ว่ะ
โอ้พ่อ
อืมอย่าอย่าอย่า
ปล่อยก่อนจังหน่อยพอมีเฮง เดี๋ยวเริ่มไปตึงออกเผา
ขณะประตูเอาข้าวสารลงมาเกลือให้
ออกเผานี่ก็มาเปลือกนี้
แม่มันตีกัน
มินขี่ไก่ <laughs> มันก็มินแน่ขี่อะไก่อะ
แม่
เด้อเด้อกินเป็ดเด้อ
เฮ้อ
พี่พี่ประตูสิเรือเลยนะพี่นะ
มันยังเหม็นขี่อันบ่วะนี่ เนี่ยมันตูเกลือนะ
ไก่ยัก
ไก่มันบิน มันบินแล้วมันไปตำบ่ หุยว่าวจับไก่หน่อยจับว่าไก่หน่อย แน่อ่าน เอาลงเอาลง ไปไปล้างมือไปแม่พาไปล้างไป ไปจามินไป
โอ้บ่ยอมเอา
แค่ให้บินเนี่ย
ไม่ยอมเอาอีก
เอ้ยเอาดิ
ขึ้นเทิงมา
ฮะ
ฮะ เช็ดมุ้งอ่ะเอาเช็ดอ่ะเอาเสียแม่นี่เอาเช็ดนะ
เจอกระแพนมากกันเนาะ
เสียกับเพแม่นี่ มันมาน้ำกันเหรอ
เอาบ่ดิ
บุ้ยแล้วแล้ว ขึ้นนะโอ้ สิขึ้นเทิงละบาท
นอนแล้วบ่
บ่เมื่อบ่สะโล อยากนอนบ่ อยากนอน
นอนก่อนก็ได้ อยู่ตรงนี้เด้อ
เอาจับลูกจับหัวข้างในผู้ไรจับนั่นไป
นอนตัวกันจะมาถึงนะ
โอ้ขึ้นได้แล้วนี่เก่งแล้วนี่
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งแล้ว ขึ้นได้แล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
มียังใบขี้หูดบ่แม่หรือใบพอยัง
ไหน
พักเมกบ่
ไปยังไหนที่เม็ดหรอวะ กินแม่น้ำ
เฮ้อ โอเค อู้เย็นเลยใช่แม่มเลยกูไปเอาไว้ลูกไปเอาแม่มาไปแม่เติมให้ไปเอาไว้ เอาแม่มา เร็วๆสินอนกินแม่มบ่บ่ บ่เมื่อบ่ บ่อยากเมื่อบ่ เบิ่งแม่เสร็จให้อู้ อ่ะกิน เติม เติมพลังก่อน บางอย่างเออยามันหลอกน้ำขาแม่อยู่เดี๋ยวแม่จะเก็บเองหรอก กินเนาะ
นี่เตาเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่วันถิ่มผีมั้นี่บ่
บอกได้เป็นจุด
ฮะ
มันชุดนี้ กระดา
อ่ะกินลูกกิน
โอ้ยดีอ่ะ
เออ บ้านยังฉันที่ว่าคนใต้กระบองบ้าน
มันพุด
ฮะ
มันพุด
แม่เอาไม่ลานะแม่หนุ่มลิงนะเดี๋ยวถุงหนึ่งนะหนุ่มลิงหนุ่มลิงอยู่ หนุ่มลิงแห้งขดุมขดุมค้นกินนี่แล้วสิว่าหนุ่มลิง
กินเบิด
มันจะมีตู้กินเบิด
มันจับเอา กินเบิดแคบแคบเอานั่งอ่ะ
อืม อืม กินบ่ เอากินเถอะ
เข้ากินกินแดงเนาะ
ใครบอกห่างไหมมาที่ไหนฮะ อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ
ไก่ไก่เสีย มันตกต่อไปเมื่อ
อ่ะ อู้ไม่ยังอันนี้ ไม่ยังคือโลกเรียแอะ โอ้วาสนากินมือเจ้าของบ่ วาสนากินมือเจ้าของบ่นี่กินมือเจ้าของบ่นี่นะกินมือเจ้าของบ่ว้า เจ็บบ่ลูก เจ็บบ่ เย้เจ็บอร่อย
มีตารางเล่าก็ได้จับมาใส่แล้ว แต่กับมือตัวนี้แล้วบาทนึงเอา
แม่
ฟัง
ดู
มาแม่กินแน่
อืม แต่ต้องของไม่เตือน
อืม
ต้องไปผูได้เนาะ ต้องไปม้วนไก่ทำนี่แหละหลายตัวอยู่
อืม
เอาไปม้วนได้หนึ่งเพิ่นนะ อันนี้ได้
กินเนาะกินเนาะ
บ่แม่นบ่บ่ไก่
เริ่มแม่จอยสิให้ปลาลุงเมืองมังหุงไม่ตู้
รออยู่
กู อืมยามมังหุงพี่น้องเอ้ยกู
เนาะ เรา
กู
มันเลยเปื้อนมันเป็นใจกลางเลย
หมากใหญ่คือแต่ละมือละมือ
จับมันได้เหรอมือมือเดี๋ยวลงไป
นี่ก็หมากน็อต
ไปลงไปลงสบาย
ล่นพี่น้องเอ้ยสุกแล้วบัดเริ่มสุก
ไปแล้วอ๋อ
ล่นมีแต่หมากใหญ่
เดี๋ยวเอาบ้านนี้เดี๋ยวได้ลง
หมากน็อต อย่านางมาให้ในตู้ โอ้ทั้งนั้นกะ
เออ ตื่นเลย
มาห้าวไฟบัด
เราไปสร้างเนาะ
มาห้าวไฟลูกตื่นเลยติลูก
ไม่ถึงว่าเราเลือกเอา
ใช่ปะ เอาไม่ใช่ฮะ เอาทูจ่ามังนู่นทูจ่าได้บ่บัดนี้ ใส่ใส่ได้บ่ ฮะ
ได้แล้วบัด
ได้บ่บัดนี้ทูจ่ามังนู่นฮะ
คือผมยุ่งละ
ไปดีมังนู่นฮะได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่แต่นั่นแหละ
ขนมดิ้งเพิ่นว่าแม่มาเห็นมื้อเช้านี่ก็ขนมดิ้งได้นี่เพิ่นว่า
ไปอยู่ได้ เออ
พวงอ่ะสิบห้าพัน
นี่
อืม
ถ้าเวลาที่รู้เนาะ
ซื้อห่านแม่อนนท์ เย้บ่ ไปซะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าจ่อยก็สิสต็อกก่อนเดี๋ยว พากันเตรียมเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็สิเตรียมตัวเมื่อกันเลย
อาบน้ำบ่เนี่ยคิดว่าอาบน้ำบ่เนี่ย
เป็ดน้อยเป็ดน้อย ยังไม่ได้กินอาหารวะ
พูดพูดยาวคุณล่ะ ข้าวบุเป็นไปกินไม่เป็นบาป
ข้าวเดือนกิน มะพร้าวเดือนเพ็ญกินหมดเลย
อ้าวยัง ใส่ว่าใส่ขัววะ ลุยเลยลุยเลยลุยน้ำเลยนี่ เออลุยเลย อืม
<laughs>
โอ้ยติดมันอันนั้นมัน
ว่าเพิ่นขึ้นไปชม
อ่ะย่างย่างแล้วย่างแล้วจ้าละมัน จับมือว่าเนี่ยลุ่ม
ระวังล่มนะฮะลูก
อู้เก่งเก่งเก่ง
ว่าน้ำมันยิง
ลุยแล้วบ่
เพิ่นจะขา ข้ามเอา
ครับอู้
กึบ
อ่ะ อ่ะ
มวย
เออเออ
น้ำมาวันน้ำ
เออย่างบ่ย่างบ่ หน่อยนะเหยียบแล้วแล้วหน่อยนะ ไปหญ้าสิ หญ้าสิเออ
เพิ่นมาขึ้นมากลางน้ำเลย
อืม
ไม่หวาน
อ่ะ
บ้าน้องหาย
น้องให้
อุ้ยอุ้ยช่วยย่างก่อนนะ
น้องหาย
ผมเป็นน้องแล้วอ่ะ
เอื้อยได้นั่น
กูโตอีก
น้อง
เอื่อยแล้วน่ะ
เอื้อหาย
เกิดก่อนเจ้าได้
เป็นคนเจ้า
มาวันน้ำ
ถามว่าอู้
อู้ผักสิแงงามแท้นี่เนาะ
เออเป็นไงเอาบ่
บ่มีบ่มีแนวใส่
มามามี
เอามาไหว้สินะปรับเพื่อนสินะ
ปลาปลา
ปรับเพื่อนสิ มันเป็นสีสัน
สิตกขนาด
โอ้
เอ๊ะ
เต้นไปไป เออเต้น
ได้ที่ช่วยเจ้าขาดบ่คือบ่เห็นนะ
ที่ช่วย
เออมันอยู่ไปอยู่ข้างหลัง
ที่ช่วยปอกแขนบ่
บ่ปกคอเพิ่น
เออ
คือไปมันไปอยู่ข้างหลัง
นุ่มแน่นอนนางก็บี
ไปทางไหนทางนี้ทางนี้หรือทางนี้ ไม่เหรอ อู้บ่าวขึ้นไปช่วงลานหนึ่ง อย่างโชว์เบาแล้ว อย่างโชว์เบาแล้ว
น้ำไม่น้ำ
น้ำบ่เอ้ยหญ้าเลย
นี่ระวังน้ำนะลูกเดิน
อุ้มบ่ใช่บ่อุ้มบ่
บ้าอุ้ม
โอ้ย
คือหายเบาอุ้มนะ
เต่าเล่า
คือบ่ย่าง ย่านฝนตกได้ก็สิมือมึงเนี่ยดังหึ่งอยู่
มึงก็
ดังหึ่งว้ายทางนี้ยังเปื้อนบาดเลยไม่ได้แตกต่างไง ข่าวออกไปเลย โอ้ตายเกือบไม่จ่อยเฮีย
นี่นี่ส่งอันนี้ มาดูว่าแก้ทิมซาว่าซั่น
บ่
เออ
มาใส่สบายเด้
นิ่มเนาะ
อืมของมักเพิ่นได้น่ะนะ บ่แม่นว่าบ่มีใส่ได้
ส่ง
ของเพิ่นมัก มันนิ่มเลยเวลามันนิ่มเฮาแบบว่าเฮาย่างเฮาเดินเฮานั่งสินะ คนมักเต้นมักกระโดด
มา นะ
ได้นะ หมุดบ่หมุด
ขนาดเลือกออกมาเท่านึงนะให้น้องวาดวาดช่วงนี้ให้น้องเนาะ ฮะ
<laughs>
ให้ให้น้องนอนบ้านใหญ่นะเนาะป้าลุงมาให้ทิมนะได้ บ้านมากเขียวบอกป้าลุงอยู่
ไปไปไป
บ้านชอบจ้ะ <laughs> เพิ่นมากพี่น้องไง ตามใจเพิ่น
เออทางนี้ก็ออกแล้วเนาะเข่าเนาะ
ออกไปเลย
ที่บอกแต่เข่าฮะเพิ่น
จังไหนเกี่ยวได้เนาะ จังไหนก็เป็นเติดได้นี่
เออก็
บ่เฮิงเนาะบ่เกินเดือนหนึ่งสองเดือนนี่นะ
เดือนหนึ่งแหละประมาณนั้นแหละ
จังไหนก็เป็นเติดเลย น่ะก็บึกจำบึกเดี๋ยวนี้วาดเอ้ย
จะบุกแล้ว
ดีนะ
แล้วเนาะ
อืม ตม ขี้ตม ทางนี้ก็เปื้อนนะวาดเอ้ย หยาก็มีแต่ซ้ำนี่ว่าไว้น่ะ
เฮ้ยมามาหาเลาะบางอย่างก่อน อ่าเราบ่ได้เลี้ยงงัวเขา
เบา
ไม่แกนบอก เขาเราให้นี่คือสิไหลซ้ำนี่เอ้ยเนาะ
เออก็
หมูออกบ่ได้
มันก็แย่ได้ได้คันเขาแบบนี้
การหมูงามแต่ถ้าบ่มีปุ๋ยเล่งมันจะอยู่ด้วยกะ
ก็เขา หาบักชีแง่งอยากเกิดได้ก็อยากได้
ได้
ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย อู้หมดดินครบกูละ ยังก่อน เราเสียสองให้เขาแล้วนี่เนาะให้นี่กับบ่งามให้นี่กันเนาะ
มาเอาไปชมนี่นี่ มาไม่ชมดิ น้ำบ่คือเกิดน้ำบ่ โอ้ย ข้ามน้ำยากจริง
รถก็ฮอดตอนนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันขี้ตม กาขี่ลงเปื้อน เอาไปเปิดประตูถ่าเลยพาไป ดีใจว่ะ
นิ่ม
ดีใจขอบใจบ้าวกันบ่าวมาชงขอบใจกัน
นิ่มเปื่อยๆ อืม
ไป บ่าวเอ้ยค่ะขอบใจเด้ออุ้มอุ้มหลานขึ้นมาชงนะจ้ะ
อืม นั่นแม่ก็เป็นลมล็อกอะ อุ้ม
สีบัวเล่มเบาสีบัวเนี่ย
ตึ๊ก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  งัวเหยียบแล้วว่าขี้งัวกัน งัวกันเด่นเนาะ
<laughs>
มึงนี่น้ำมันตู้เนี่ย
อู้เสียงดังอยู่
อุ้ยอะไรดีเนาะ
ลาย
โมเมนของตู้เนมนะว่าบอกของแม่แก้นนะว่า
ตู้แหนมแล้วนี่
มันเป็นของแม่แก้นแหละ
ตู้แหนมแล้วแล้ว
ว่า
อาจจะถูก ถ้าเรามาอยู่นี่แล้ว
อืม มาแล้ว มาแล้วดีเลยค่ะ
โอ้ ใครพาดู
อู้
นี่นะ
เขาบอกปิดป่ะ
เออเออคิดอะ ฟ้าโธ่
<laughs>
ปล่อยเมื่อเลย
เปื้อนครับ
ปล่อยเมื่อมันมื่นเลย มันมื่นเลย
บางลูกเกิบนะ ยามเฮียนะถอดใส่กระตาขังเลย เอาขอบใจบ้าวันนี้
จะเบา
เลยเลยเลย
ที่มาชงลานเด้อ
ไอ้ตรงนั้น
เลยเลยเลย
บ๊ายบาย
บาย
บาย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 
มือใหม่เจอกันเด้อ
บา
โอ้ยบายบาย
<laughs> เฮ้ยมาเอ้ย
ปล่อยเด้อ
ย
โดยค่ะ ขอบใจค่ะ
ใจ
กอดกอดกอดเอ้ยผ้าแน่นเต้นรถ เออ อู้ อุ้ยแม่จอยนึกว่างูได้แม่จอยตกใจเบิด
ใจ
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเลย เอาวาสนามาหน้าว่ามีตู้ว่ามากินปลาเลยว่ะ มาแล้วกูมีปลาซ้ำมีปลาซิ่วหน่อยหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ปลาสตาร์ลงเลย มาไล่ซ้ำฮึบ โอ้โอ้โอ้ได้ป่ะป่ะ ลงมาลงมา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อู้หูหอยเข้ามาเตลิดเติดเติน กอดได้ผ้าลูก ฮึบ เฮ้อ ด้านขี้ตมบ่ ไปสาพี่น้องเลยเนาะ ก็สิเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนพุ่นแหละ ลมเปื้อนลาย ถึงลูกกับปานนั่นพี่น้องเลย มุดดินครบบ่ลูก